Siamsport Story วันนี้เสนอ 5 แข้งปืนรุ่นใหญ่ยังไม่แขวนสตั๊ด สาวกกันเนอร์สอาจจะยังคิดถึงตำนานประจำทีมอย่างเธียรี่ อองรี โรแบร์ ปิเรส เดวิด ซีแมน เดนิส เบิร์กแคมป์และอีกหลายต่อหลายชื่อได้ แต่ก็ยังมีแข้งดังจากสังกัดปืนอีกหลายคนที่ยังคงโลดแล่นอยู่บนผืนหญ้า แม้ว่าเวลาจะผ่านมานานแค่ไหน วันนี้เราจึงได้รวบรวม 5 อดีตแข้งปืนรุ่นใหญ่ที่เคยสร้างชื่อในสีเสื้อของอาร์เซน่อลและยังค้าแข้งอยู่ในปัจจุบันมาฝากกัน คนที่ 1 นิคลาส เบนเนอร์ ลอร์ดเบนเนอร์หนึ่งในนักเตะชุดเยาวชนที่ถูกดันขึ้นมาทีมชุดใหญ่ตั้งแต่ปี 2005 แต่การที่ทีมในตอนนั้นบรรจุไปด้วยยอดดาวยิงมากมายทำให้เวลาส่วนใหญ่ของเขาเป็นการถูกปล่อยยืมให้กับทีมอื่นเสียมากกว่า และสุดท้ายแข้งเดนมาร์กก็ไม่มีที่ยืนในเอมิเรตสเตเดียมถูกขายขาดให้กับวอล์ฟสบวกในปี 2014 ซึ่งตลอด 7 ปีในลอนดอนเบนเนอร์ยิงไป 45 ประตูจาก 171 เกม ถึงแม้จะมีข่าวเสียหายนอกสนามอยู่บ่อยครั้ง แต่ตอนนี้ท่านลอร์ดเบนเนอร์ก็ย้ายไปเล่นให้กับโรเซนบอร์กในลีกนอร์เวย์โดยทำไปแล้ว 35 ประตูให้ทีม คนที่ 2 อเล็กซานเดอร์ เคล็บกองกลางชาวเบลารุสแจ้งเกิดกับอาร์เซนอลในปี 2005 หลังย้ายมาจากสตุตการ์ดและใช้เวลา 3 ซีซั่นที่เอมิเรตสเตเดียม เคล็บมีทักษะเฉพาะตัวที่ยอดเยี่ยมในการทำเกมทั้งตรงกลางสนามหรือริมเส้น และถึงแม้จะมีเวลาไม่ยืดยาวนักในเซาท์ลอนดอนต้องพเนจรไปเล่นกับหลายทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปแต่เคล็บก็เคยบอกว่าช่วงเวลากับอาร์เซนอลคือช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดในอาชีพของเขา ซึ่งตอนนี้เคล็บก็ยังค้าแข้งอยู่กับบาเต้โบริซอฟแม้จะมีอายุถึง 37 ปีแล้ว คนที่ 3 บาการีซานยา แบ็คขวาหล่อใหญ่ย้ายมาร่วมทัพปืนในปี 2007 ด้วยค่าตัวกว่า 10 ล้านปอนด์และใช้เวลาไม่นานเลยในการก้าวขึ้นมาเป็นขุนพลหลักของทีม และมีช่วงเวลาที่ดีกับอาร์เซนอลถึง 7 ฤดูกาลติดต่อกัน ช่วยทีมคว้า FA คัพไปได้ 1 สมัย ก่อนจะโบกมือลาเพื่อนร่วมทีมโยกข้ามเมืองไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี 2014 และตอนนี้ซันย่าในวัย 35 ปียังคงค้าแข้งอยู่กับมอนทรีออลอิมแพคในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ คนที่ 4 เอมานูเอล อเดบายอร์ อเดบายอร์มีช่วงเวลาที่พีคสุดๆกับอาร์เซนอลเพราะเจ้าตัวยิงเยอะมากจริงๆ โดยเฉพาะในฤดูกาล 2007-2008 ที่ดาวเตะโตโกซัดไปได้ถึง 30 ตุงจาก 48 เกมทุกรายการ จากนั้นอเดบายอร์ก็ลอยลมไปค้าแข้งให้กับทีมยักษ์ใหญ่อีกหลายทีม ทั้งแมนซิตี้ เรอัลมาดริด และท็อตแนมฮอตสเปอร์ส จวบจนปัจจุบันอเดบายอร์ในวัย 34 ยังคงเล่นให้กับอิสตันบูลในตุรกี และยังคงฟอร์มดาวยิงได้อย่างดี และคนสุดท้ายโรบินฟานเพอร์ซี่ หนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดของอาร์เซนอลอย่างแท้จริง และน่าจะยังคงเป็นที่รักของสาวกปืนอีกหลายๆคน เพราะ 8 ฤดูกาลในสีเสื้อขาวแดง RVP ระเบิดไปถึง 132 ประตู ก้าวขึ้นไปสู่การเป็นดาวยิงตลอดกาลอันดับ 8 ของสโมสร แต่น่าเสียดายที่กว่าเจ้าตัวจะได้สัมผัสถ้วยพรีเมียร์ลีกก็คือตอนที่ย้ายไปร่วมทัพปีศาจแดงในปี 2012 แต่นั่นก็มาจากความสุดยอดของโรบินในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยเช่นกัน หลังจากสมหวังกับแมนยูไนเต็ดเจ้าตัวก็ย้ายไปตุรกีเพื่อเล่นให้กับเฟเนบาเช่และปัจจุบันก็กลับบ้านเกิดไปค้าแข้งช่วงสุดท้ายกับเฟเยนูร์ดซึ่งเป็นต้นสังกัดแรกในชีวิตและก็ยังพาทีมคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาล 2017 ถึง 18 ซึ่งเพอร์ซี่ดูจะมีความสุขกับชีวิตในบ้านเกิด เพราะเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขามักจะได้ยินแต่เสียงโห่ของแฟนบอลฝั่งตรงข้ามเสมอ จนลืมไปแล้วว่าการได้รับเสียงปรบมือเป็นอย่างไร จนกระทั่งเลือกที่จะกลับไปแดนกังหัน ที่แฟนบอลต่างต้อนรับเขาอย่างอบอุ่นทำให้เขากลับมามีความสุขกับการเป็นนักฟุตบอลอีกครั้ง และนี่คือทั้งหมดของ Siamsport Story ในวันนี้ อย่าลืมติดตามเรื่องราวอื่นๆได้ที่ YouTube สยามสปอร์ตสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ